ผมเป็นคนจังหวัด Rayong รักพี่รักน้อง Rayong เหลือหลายใครจะว่าละฉันนี่พูดนะเออซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ คน Rayong ถึงแม้ว่าจะพูดเนอแต่ทำอะไรไม่มีเนิบนาบหรอกนะ คน Rayong ไม่ลำพองเยอะยิ่งอย่างไร บ้านเมืองสงบราบเรียบของดีมีเพียบบ้านตาไทย ที่เที่ยวข้าวปลาอาหารก็มีเบิกบานนับไม่หวาดไหว คน Rayong นั้นเป็นคนดีขอบอกอีกทีว่าคน Rayong เอาได้ขอบอกอีกทีว่าคน Rayong เอาได้ Rayong น่ะมีกะปิน้ำปลาอร่อยน้ำปลาไม่เค็มกะปิ Rayong หอมเชียว เมือง Rayong เป็นเมืองอุตสาหกรรมปิโตรแทนทลัม
ออกมาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เป็นประจำทุกเดือน นะครับเราก็ไปเยี่ยมทุกอำเภอ เวียนกันไป
โรงงานโตใหญ่ ก็ยังใหญ่ละมาอยู่ Rayong เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่า Rayong เอาได้เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่า Rayong เอาได้ Rayong นะผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก ท่านคิดจะมา Rayong ไม่ต้องตรึกตรองรีบมาไวๆ จากกรุงเทพนี่100 กว่ากิโล นั่งรถวิ่งโรไม่นานเท่าใด มาถึง Rayong ไม่ต้องกลัวอดทุกอย่างมีหมดบริการถูกใจคนแก่คนเด็กคนเล็กคนเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ มาเหอะมาเที่ยว Rayong กันเถอะขับรถไม่ต้องทะเลือกทะล้นถนนหนทางราบเรียบลาดยางตลอดก็ลุกก็เลิกไม่มีรอกระวังตำรวจทางหลวงไล่จับเท่านั้นแหละ